ให้เด็กยกมือขึ้นอ่ะโปเลโปเลโปลา ยกมือโปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำลูกคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว อ่ะทีนี้เราจะไปจังหวะไวอ้าวยกมือขึ้นหนึ่งสองสามโปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้ายขวาทำลูกคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามปลาวาฬนับหนึ่ง ปลาวาฬนับสองปลาวาฬนับสาม ใคร จับ อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก